สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเล่นเกม Kingdoms Reborn ก็อันนี้ผมตั้งเป็นโหมดปกติ ความยากเป็นระดับปกติ แล้วก็เป็นแผนที่ขนาดเล็ก แล้วก็เป็น AI แค่ 3 คนเพื่อที่จะจบเกมได้ไว จะได้ไม่ต้องยืดมาก เดี๋ยวไงก็ ลองเล่นกันเลยดีกว่า ถ้างั้น ไป ผมตั้งให้ตรงกลางเนี่ยเป็นเขตแดนที่ร้อนที่สุดละ นี่ผมคิดว่าผมอยากจะทำไร่กัญชาว่ะ แผนที่ทองคำหรือว่าเราทำไร่ทองคำหรือว่าทำเหมืองทองคำดีนะ เอาไร่กัญชานี่แหละผมว่าน่าจะดีกว่า แล้วก็ขยายไปข้างๆแล้วค่อยทำไร่กัญชาไร่กาแฟได้ต่อ โอเค งั้นเราเอานี่เลยไร่กัญชา ไปเราไปปลูกกัญชากันดีกว่า ก็ เขาให้เราวางทาวน์ฮอลล์ก่อนเลย น่าจะได้ละวางเลย เขาให้เรา เดี๋ยวนะพอดก่อน เขาให้เราเลือกการ์ดได้1ใบอนุญาตให้เพาะปลูกฟาร์มข้าวได้ในรัศมีเหรอ ทุกคนมีข้าวกินหรือว่า บวก1รายได้ทุกๆ20ที่คุณมี ศูนย์เพาะพันธุ์ข้าวเรามีศูนย์เพาะพันธุ์กัญชาอยู่แล้ว อะไรไม่มีศูนย์เพาะพันธุ์ข้าว รอทุนนิยมหรืออะไรดีนะ ทุนนิยมไปแล้วกัน โอเค ไม่ผู้พร่ำทำเพลงมาถึงเราทำไร่กัญชาไปเลยนี่แหละปึ๊บ ช่องนี้เราทำเป็นไร่กัญชาไปเลยแล้วกัน แล้วก็ทำเป็น บ้านคนได้ด้วยใช่ไหม งั้นเราทำบ้านคนไว้ฝั่งนี้แล้วกัน แล้วก็สร้างบ้านไว้ให้เขาอีกสักคนละหลัง ให้ชิดกันสองฝั่งนี้ไปเลยแล้วกัน ตอนนี้มีน่าจะเกือบ15เด็ก10ผู้ใหญ่5เราต้องรีบทำบ้านให้คนก่อน ตรงนี้ทำฟาร์มเห็ด วางไว้ก่อน ไล่หมูไล่หมู ต้องแนวนี้แหละ ไวการ์ดสร้างได้อีก3อย่าง โรงป่าไม้เราต้องทำเลยเพราะว่า เดี๋ยวจะ ขาดตอนซะก่อน ทำย่านนี้ ถ้าทำย่านนี้ ก็จะเพาะปลูกได้เต็มที่เดี๋ยวนะดูองศามันก่อน ทำไปแถบนู้นน่าจะดีกว่า งอกไปทางนี้เอาแล้วกัน จะได้ไม่ขวางทางคนอื่นมาก ไวการ์ดถ้างั้น ลงล่าสัตว์ ท่าเรือพาณิชย์สถานีการค้า ท่าเรือพาณิชย์ก็น่าจะเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะว่า มันต้องสร้างติดกับอะไรแบบนี้แหละ คิดว่างั้นนะ เดี๋ยวลองหมุนทางนี้ เอ้ย ทางนี้หมุนได้นี่ อ๋อไม่ลงตัวอีก นี่ตรงนี้ได้ ได้ไหมมันจะได้เลย โอเคได้ คนไม่มีบ้าน สร้างบ้านมาให้คนด้วย แถบนี้วางได้ไหมนะ ไม่ได้แล้ว ก็ต้องวางแถบนู้น โอเคงั้นแถบนี้เป็นบ้านคนแล้วกัน นี้ได้อีก2หลัง วางตรงนี้ไปเลย คนตอนนี้ไร้บ้านทั้งหมด4คน 5คนแล้วดิ สร้างบ้านอีก2หลังอะ โอเค เดี๋ยวระวังท่าเรือประมงตรงนี้ได้ละ นี่แหละ กว้างๆ แล้วก็วางศูนย์เพาะข้าว ตรงนี้วางไม่ได้เพราะว่าติดกัญชา งั้นเราก็ต้องวาง ช่องนี้แล้วกันอย่างนั้นนะ แล้วก็อันนี้เป็นศูนย์เพาะข้าวไปเลย แล้วก็มีถนนลูกรัง ปิดล้อมไว้ ขอทำเหมืองหินก่อนแล้วกัน เหมืองหินน่าจะทำตรงนี้ได้ ใช่ ในความสวยงามก็ต้องวางแบบนี้ เน้นสวยงามไป ถ้างั้นเราทำอะไรดีล่ะ อุตสาหกรรมเราได้แค่นี้ ผลิตจากหินและไม้นี่เหมืองหิน เมื่อกี้เราทำเหมืองอะไรนะ เหมืองถ่านหินหรือเหมืองหิน เหมืองหิน ถ้าเหมืองถ่านหินนะ วันนี้ได้ทั้งหินและถ่านหินเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย สุดได้แค่ตรงนี้ ก็วางสุดตรงนี้ไปเลย ปึ๊บปึ๊บ โอเค สุดได้แค่ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ไม่ได้ละ วางสุดนี้ไปเลย แล้วค่อยงอถนนเข้ามา เราเปลี่ยนจากข้าวเป็น โอ้ย เราเปลี่ยนจากข้าวเป็นสมุนไพรได้นี่ งั้นเราทำฟาร์มสมุนไพรเพิ่มได้อีกล็อกหนึ่งเลยนะเนี่ย ตอนแรกเราว่าจะไม่ทำอะไรตรงนี้แล้วนี่ แต่ถ้าเรายืดขยายเมืองมาทางนี้ หรือว่าทางนี้ ทางนี้ โอ้ยถ้าเราขยายไปทางนู้นได้ เราก็ไปทำฟาร์มข้าวได้นี่หว่า โอเครู้ละ งั้นเราก็วางใหม่ วางศูนย์เพาะพันธุ์ข้าวใหม่ ต้องวางแถบนี้แหละ แล้วก็ปลูก สมุนไพรตรงนี้ไปเลย จบ ที่เก็บของไกลเกินไป ไกลเกินไปใช่ไหม ดังนั้นเราก็ต้องทำ อ๋อ แต่จริงๆถ้าไร่พวกนี้เราทำ อ๋อ เราเลือกได้นี่หว่า แล้วก็ปลูกสมุนไพรตรงนี้ได้อีก ฝั่งนี้สมุนไพรใช่ไหม เราจะไปสร้างอะไรเยอะแยะทำไมวะ งั้น หยุดรับไปก่อน งั้นเราเอา ทำไร่สมุนไพรตรงนี้ได้ไปเลย ก็ทำไปเลย อันนี้สมุนไพร เจ็บป่วยสิ้นอายุขัย3เริ่มมีคนเสียชีวิตกันบ้างแล้ว โอเค แต่ยารักษาโรคน่าจะเพียงพอแหละ ข้าวอ่ะ กระจายกันไปทำบ้างลูกพี่ หมูเต็มเล้าแล้วก็สั่งฆ่าไป แค่นั้นเอง เราก็สร้างโรงเตี๊ยมไว้ให้เขาก่อน มา อุ้ย กดผิด วางไว้มุมนี้ โดนบ้านทุกหลังปะ โอเคมุมนี้ก็โดนใช่ไหมโดน โอเคเป๊ะ เราวางมุมนี้เลย โอเคเสร็จแล้วเราก็วางสำนักจัดหางานไว้แถบนี้ได้ปะไม่ได้ก็วางแถบนี้ ชิดลงเตรียมไป นั่นแหละ งั้นเราก็ต้องทำร้านเครื่องมือก่อนอุตสาหกรรม ร้านเครื่องมือหิน จากหินและไม้โอเค ถ้าไว้แถบนู้นก็คนก็หน้าบูดหน้าเบี้ยวกัน แสดงว่าแถบนี้ก็วางได้ก็วางแถบนี้ไปเลยจบ ไม่ไกลบ้านคน แล้วก็ทุบถนนตรงนี้ทิ้งใช่ไหม คือตรงนี้วางไม่ได้แล้วเราก็ทุบถนนตรงนี้ทิ้งแล้วเราก็ทำที่เก็บของได้อีกอันหนึ่ง แล้วก็รื้อถนนตรงนี้ทิ้ง เฮ้ยไม่รื้อถอนอาคารดิ เราจะรื้อถอนถนน ไม่เอาสะพาน เอ้าไปโดนอันนั้นอีกโอเคไม่เป็นไร โดนปะอ๋อไม่โดนโอเค แล้วก็รื้อเราก็วางร้านเก็บของ โอเค เราพอมีตังค์ที่อุ้ย พอจะอัปเกรดนี้ได้เราอัปเกรดก่อนดีกว่า ผลผลิต เมื่อตัดต้นไม้ผลผลิตในฟาร์มสมุนไพรใน ไบโอป่าดงดิบ ไม้ 20% เมื่อตัดต้นไม้ในป่าดงดิบ ผลผลิตหรือต้นไม้ ไบโอม ไม่นะเราเน้นสร้างได้แต่ว่าไม้เนี่ยหายากในอนาคต ไม้ไปก่อน โอเค เลือกการ์ดขโมยอ่ะโอเคนี่เรายังไม่ขโมยก่อนขายทิ้ง ไม่ขโมยทำอ่ะ เสียสักสี่ คนน่ะคนมีบ้านอยู่พอ โหเนื้อหมูนี่แน่นๆเลยตอนเนี้ย ผมคิดว่าเราควรที่จะต้องทำ ที่ขายของอีกสักอันหนึ่ง สงสัยทำท่าเรือพาณิชย์วางขาจุ่มลงในน้ำเหมือนเดิม แบบนี้อ่ะ หันหน้าลงน้ำใช่ไหมภาพบังคับคือต้องหันหน้าลงน้ำสักหน่อยนึง นี่ก็ติดนี้ละสงสัยต้องทำแนวนี้แหละ คือมันวางบนพื้นดินมันก็เกะกะไงวางลงตูดลงพื้นน้ำมันยังดีกว่า เราขายเหมือนเดิม นี่คืออะไรทำไมมันขึ้นอันเนี้ย ที่ทำงานไม่ดีเพราะขาดเครื่องมือ โอ้เครื่องมือหมด เครื่องมือหินโอเค ฝั่งนี้ทำไม่ได้แล้ว เครื่องมือหินก็วางไว้ตรงนี้แล้วกัน แนวเดียวกับไอ้นี่ ฝั่งนี้ก็วางไม่ได้ เอ้ยทางนี้ได้อยู่ มันวางบ้านคนไม่ได้ แต่ว่ามันจะติดบ้านคนใช่ไหมบ้านคนบึ้งไปหนึ่งอัน แล้วก็วางไว้ตรงนี้ ไม่ติดบ้านคน โอเคเครื่องมือหินเราหมด ซื้อขาย เราต้องปล่อยของออกไปบ้าง ซื้อขายครบ 10,000 นี่อะไรเราเยอะแยะหมดเลย เห็ด ของอร่อยจากทะเลเหรอ ปรับปรุงเรือไหมล่ะไม้เรามีเยอะช่วงนี้เราปรับปรุงได้ปรับปรุงไปก่อน ไปอีกเนาะ เก็บพวกนี้ไปก่อนแล้วกัน เก็บการจับพืชพันธุ์ในป่า ใช้อะไรใช้หินอย่างเดียวหรอ อ๋อใช้ถ่านหิน โอเคอัปเกรดไปก่อน หลุมดินเหนียวซื้อหลุมดินเหนียวต้องใช้เป็น ต้องเป็นแบบพวกโซนโอเอซิสเท่านั้นด้วย ต้องใกล้แม่น้ำอันนี้ไม่ใช่แม่น้ำหรอ โอ้อย่างนี้สบายเลยถ้าฝั่งเนี้ย หวานเจี๊ยบเลยถ้าอย่างเงี้ย ว่าแต่ฝั่งนี้ไม่ได้ก็ได้แค่อันนี้ ก็ทำอันนี้ไปก่อน ติดอยู่ดีโอเคอันนี้แหละ หลุมดินเหนียว ตามดินเหนียวขึ้นมา ว่าไปตรงนี้เราทำอะไรดีเนี่ย อ๋อต้องน้ำอย่างนี้ถึงจะเป็นดินเหนียวใช่ไหมเออเข้าใจละ จืดจืด ลงปั้นหม้อเหรอ ไม่ได้ใกล้บ้านคนก็ไม่ได้อีก อ๋อแต่ดินเหนียวมันทำตรงนี้เพิ่มไม่ได้แล้วนี่ ไวการ์ด20อุตสาหกรรมดินเหนียว ตรงนี้ทำไม่ได้ก็เราก็ทำลงปั้นหม้อไปเลย ฟาร์มแกะ ฟาร์มแกะ โอเค โรงกลั่นสาเกไม่ได้วางเลยเนี่ย ใกล้บ้านคนไม่ได้โรงกลั่นสาเกนี่น่าจะทำมาจากข้าว แถบนี้วางได้ แล้วโรงงานเฟอร์นิเจอร์ แบบนี้ก็วางได้นะ เอาโรงกลั่นสาเกก่อน ผมอยากทำอันนี้เพิ่มอีก อุตสาหกรรม อันเนี้ยอะไรนะ หลุมดินเหนียวอะ ฝั่งนี้ก็โอเคฝั่งนี้ทำไม่ได้อ๋อทำฝั่งนี้ได้ แต่อันนี้ทำไม่ได้ ติดนิดนึงถ้าทำฝั่งนี้ได้ ฝั่งนี้ทำได้ เพิ่มจังหวัด เราทำไร่กาแฟเพิ่มไหม ซื้อไปก่อนเหรอ 4,900 1,700 โอเค ยอมรับหมดครับ ทางนี้ได้อยู่ โอเคเอาทางนี้ไป จบ แล้วเราก็ทำศูนย์เพาะพันธุ์เมล็ดกาแฟ โอ้เบิ่มเบิ่มเลยตรงเนี้ย จัดให้หนำเลยอะ วางตลาดเลยตรงเนี้ย จบเลย ครอบคลุมทุกด้าน แล้วไปวางหอสมุดตรงนี้เอา หัวท้ายเนี่ยวาง เพราะว่าบ้านตรงนี้วางไม่ได้ใช่ไหม แล้วก็วางหอสมุดตรงนี้ไปก่อน วางตรงนี้ไปปั๊บ บริษัทพาณิชย์คือ เอ้า อย่างนี้ก็ดีอะดิ นี่แหละที่ต้องการซื้อขายสินค้ากับตลาดโลกได้อย่างอัตโนมัติ ไม่ต้องมาคอยนั่งยิกอยู่ ตรงนี้สร้างบ้านคนได้อีก งั้นก็ไว้ก่อน อันนี้ไม่ทำบ้านคนแล้วถ้างั้นนะ ทำบริษัทพาณิชย์ตรงนี้เลย โอ้โห เงินแบบ อัพรัวๆ ยึดครองจังหวัดตรงนี้อ่ะ โอ้โห มันได้เหมืองทองไปแล้วอ่ะ สงสัยเราต้องยึดออกข้างล่างไปเรื่อยๆ เดี๋ยวลองซื้อชนตรงนี้ไปก่อน เพื่อไม่ให้มันซื้อมาชิดเราฝั่งนี้ แล้วก็ซื้อล้อมไว้ ล้อมหมอนี่ไว้เลย จบ อือฮึ ล้อมมาอย่างงี้แหละ เดี๋ยวนะเราต้องล้อหมอนี่ไปด้วยดิทั้งนั้น นี่ซื้อนี่ ซื้อนี่ไปก่อน แล้วซื้อนี่ ข้ามแม่น้ำอ่ะ ไม่ให้มันขยายเมืองเพิ่ม ส่วนมันจะขยายไปทางนั้นก็ไม่เป็นไรเรื่องของมัน ล้อมไว้เลยนี่ ซื้อล้อมไว้ไม่ให้ขยายออก โอเค ดักไว้ก่อน ซื้อดักทางไว้ก่อน เอ้าตังเหลือ 1,900 เลย ไม่เป็นไรขายของไปก่อน ลบ300ขาย ส่วนบอนไซก็ดีอะดิ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ สร้างด่วนด้วยเงิน ก็ดีนะใช้เงินแก้ปัญหา ว้า สงสัยต้องอัดความพีคัมภีร์ความยั่งยืนใส่ไปก่อน แล้วการใช้วัตถุดิบน้อยลงเพราะนั้นเราต้องทำโรงอิฐก่อน โอเค ใส่ไปเลยจบ แล้วก็ จำนวนผู้อพยพ ใช้ไป แล้วก็สร้างบ้าน ไว้ให้ บันทึกอัตโนมัติโอเค ขโมยเหมือนเดิมเดี๋ยวเรามาขายการ์ดนี้ เลือกการ์ดจำนวนผู้อพยพสรุปปีที่13นะครับเดี๋ยวเราจะพอดไว้แค่ปีที่13ก่อนก็ จำนวนประชากรเพิ่ม4เกิด4ผู้อพยพอีก9เสียชีวิตหรือโอเคสิ้นอายุขัย9ก็คือไม่มีใครเจ็บป่วยตายหรือหนาวเย็นตายหรืออดอยากตาย ก็การบริหารไปได้ดีอยู่